คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus
เรื่องจากเมลเรื่องจากเมลเรื่องเมลเชิญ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 
เรื่องจากเมลเรื่องนี้คุณก้อยส่งมานะคะเขาตั้งชื่อว่าหอพักหลอน
อืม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  อืม หอพักหลอนเฮ้ยนี่ขนาดเสียงแหบนะ นี่เสียงสองมันมาแล้วนะ
เสียงเดียว
มาภาคแบบน่ากลัวแล้วนะ
เสียงปกติ
เชิญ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 
คุณก้อยบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แฟนเขาเล่าให้ฟังค่ะ
อืม
คือเหตุการณ์นะมันย้อนไปเมื่อประมาณ 16-17 ปีที่แล้ว
ครับ
แฟนของคุณก้อยเนี่ยเขาต้องไปทำงานที่นิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำพูนค่ะพี่
อืมอืม
แล้วเขาว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนสนิททำงานที่เดียวกัน
อืม
แต่ว่าเขาพักอยู่หอพักคนละที่คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดกับเพื่อนของแฟนเขานะ
ครับ
เพื่อนของแฟนเขาเนี่ยพักอยู่หอพักอีกหอพักหนึ่งค่ะซึ่งหอพักนั้นนะมันเป็นหอพักพี่จินตนาการนะเป็นหอพัก2ชั้น
อืม อ่า
ข้างล่างจะเป็นร้านค้า
อ่า
ส่วนด้านบนจะเป็นหอพักที่มีห้องแค่ประมาณ4ห้องอะ
ครับ
แต่ว่าห้อง1 ถึง 3ไม่มีคนอยู่เลย
อ่า
แล้วเพื่อนของแฟนเขาได้ห้องที่4ซึ่งเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรว่าทำไมถึงได้อยู่ห้องสุดท้าย
ครับ
โดยที่เพื่อนของแฟนเขาก็ไม่ตอนแรกๆก็ไม่รู้ด้วยว่า3ห้องแรกไม่มีคนอยู่
ครับ
เขาอยู่ไปได้ 2-3 วันแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
อืม
พอมาถึงวันที่4เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะได้ยินเสียงเหมือนมีคนเปิดน้ำดังคือน้ำถ้ามันจากก๊อกมันก็จะแบบดังติ๋งติ๋งดังอยู่เรื่อยๆใช่ไหม
ครับ ครับ
พอมันยิ่งมืดเสียงมันก็จะยิ่งดังก้องขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม
เพื่อนของแฟนเขาคิดว่าข้างห้องซักผ้าหรือทำอะไรสักอย่างตอนดึกๆหรือเปล่า
ครับ
เขาก็เลยไม่ได้สนใจค่ะ พอวันต่อมาเนี่ยเสียงมันเปิดเหมือนเดิมทุกวันทุกวันทุกวัน
ครับ
แต่พอเริ่มวันผ่านไปเรื่อยๆเสียงมันแปลกตรงที่ว่า
อืม
มันกลายเป็นมีเสียงบางอย่างที่เพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ มันมีเสียงเหมือนคนเอามืออะพี่
อืม
ตบกรงเหล็กกรงเหล็กเหมือนแบบพวกที่เขาปิดตรงหน้าต่างอะ
อ่า
ดังแก้งแก้งแก้งอย่างเงี้ย
อ่า
พอมันดังอย่างเงี้ย หลายๆครั้งเพื่อนของแฟนเขาคิดว่าข้างห้องทะเลาะกันหรือเปล่า
อืม
เขาก็เริ่มสงสัยค่ะพี่เขาไปแอบดูตรงกรงเหล็กที่ห้องข้างๆเขาที่มันจะเห็นเป็นเงาอะ
ครับ
ที่กั้นห้องไว้ซึ่งเจ้าของห้องอะค่ะเขาจะเอาป้ายไวนิลมาบังไว้ ทีนี้ด้วยความสงสัยเพื่อนของเขาแอบดูพี่ปรากฏว่าภาพที่เห็นเป็นเขาเห็นมีผู้หญิงโดนสายยางอะสายยางที่เป็นสีเขียวๆอะ
อืม เฮ้ย อ่า
สายน้ำอะ
ไอสายยางฉีดต้นไม้อ่ะ
ใช่ใช่
อ่า
กำลังรัดคอ
เออ
แล้วก็กำลังจะขาดใจตายค่ะ
อ่า
แต่ในจังหวะนั้นอะมือของผู้หญิงคนนั้นก็ตบมือกรงเหล็กด้วยดังแก้งแก้งแก้ง
อ่าอ่า
แล้วยื่นหน้ามาหาเพื่อนของแฟน
ครับ
พอเห็นแบบนั้นแหละเพื่อนของแฟนก็วิ่งหนีลงมาแล้วก็ไม่อยู่ที่นั่นอีกเลยค่ะ
อืม
ประวัติที่ได้ยินมาทีหลังก็คือห้องนั้นอะห้องข้างๆอะเป็นสามีภรรยากันซึ่ง
อ่า
สามีจับได้ว่าเมียมีชู้
อ่า
ก็เลยเอาสายยางนั้นแหละรัดคอผู้หญิงตายตรงก๊อกน้ำหลังห้อง
ค่ะ อื ม
ค่ะ
ฆ่าคือฆาตกรรม
ใช่ค่ะ
อ๋อเฮ้ย เล่า feel แบบนี้เนี่ย
ฝนตก
ดีนะ คืออยากจะบอกว่ามันไม่แสบแก้วหูดีนะ เฮ้ย หรือว่าควรเป็นอย่างนี้ไหมพี่
หายใจไม่ค่อยทัน
เฮ้ยเอ้ยเสียงอย่างเงี้ยกำลังดี
ได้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 
เสียงต่ำๆอย่างนี้เลยนะแล้วก็ฟังแล้วแบบรื่นหู
ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวแถมให้เรื่องหนึ่ง
เออ ไม่แสบแก้วหูดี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  ให้มันเป็นอย่างนี้ตลอดไป
ไม่ไม่ไม่
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่
<laughs>
อยากสบายดีมาก
เออเออ นั่นเมื่อกี้เรื่องแรกนะถือว่าใช้ได้น่ากลัวดีเห็นภาพ
ใช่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 ค่ะ
เรื่องที่สอง
เรื่องที่สองเป็นเรื่องจากคุณทีค่ะ
อืม
ใช้เขาตั้งชื่อมาว่า โรงเรียนที่เป็นโรงพยาบาลเก่า
อืม
คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อ20ปีที่แล้วซึ่ง
ครับ
ตอนนั้นคุณทีเขาบอกว่าเขาเพิ่งจะเข้าไปเรียนที่โรงเรียนของโรงเรียนคริสต์
อืม
ที่เป็นโรงเรียนเอกชนของจังหวัดจังหวัดหนึ่งค่ะพี่
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าถ้าใครที่จะเข้ามาเรียนที่เนี่ยมันส่วนใหญ่จะต้องเป็นเด็กหอ
อืม
แล้วก็หอที่เขาอยู่ตอนนั้นน่ะมันจะอยู่ด้านหลังตึกเรียนแผนกแผนกหนึ่ง
ครับ
วันแรกที่เข้าไปค่ะเขาบอกตรงว่าเขาอะนอนไม่หลับหรอกเพราะว่ามันแปลกที่
อืม
คุณทีเนี่ยเขานับแกะไปเรื่อยๆ1 2 3จนไปเท่าไหร่มันก็ยังนอนไม่หลับ
อืม
เขาก็เลยเปลี่ยนจากนับแกะมานับบานกระจกพี่นับไปเรื่อยๆ1
อ่า
2 3 4 5
อ่า
จนถึงบานที่13ค่ะ
ครับอุ้ย ฟ้าร้องตกใจ
อยู่ๆเขาก็เห็นว่ามันมีรอยมือที่เปื้อนเลือดเป็นรอย
อืม เฮ้ย
มือสีแดงอะพี่ แปะอยู่ตรงกระจก
แล้วซาวมันมาพอดีเลยเว้ยอืม
ใช่ค่ะ จ้างมา
อืม
หลังจากที่เห็นมือเปื้อนเลือดอะ
อืม
ปรากฏว่าจังหวะนั้นอยู่ดีพี่กระจกบานนั้นอะก็มีภาพผู้หญิงผมยาวใส่ชุดผู้ป่วยโผล่ขึ้นมาทันทีเลยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วผู้หญิงคนนั้นอะมองมาที่คุณที
อืม
คุณทียังเด็กอะค่ะเขารีบนอนคุมโปงด้วยความกลัว
ครับ
จนเวลาผ่านไปนานแค่ไหนไม่รู้ มันมีเสียงคนเดินอยู่รอบๆเตียง
อืม
คือต้องบอกก่อนว่าหอที่เขาอยู่มันเป็นหอรวมก็คือมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะพี่
ครับ
เขาอาจจะมีบางคนแบบจะเดินไปเข้าห้องน้ำหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ทีนี้เนี่ยพอคุณทีเขาได้ยินเสียงว่ามีคนเดินเขาก็เริ่มแง้มๆผ้าห่มมาว่าแบบ
อืม
มีเพื่อนมาไหมเขาจะได้ไม่กลัว
อืม
ปรากฏว่าเตียงทุกเตียงไม่มีการเคลื่อนไหวเลยค่ะ
ครับ
จนผ่านไปแป๊บหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ากำลังจะหลับละกึ่งหลับกึ่งตื่น
อืม
มีคนมาดึงขาเขา
อืม
พอเขาลืมตาขึ้นมาดูปรากฏว่า มันเป็นผู้หญิงคนที่เห็นตอนที่นับกระจกบานที่13นั่นแหละ
เออเออ
เขากำลังดึงขา
หุย
ดึงขาคุณทีเท่านั้นไม่พอ ค่อยๆปีนขึ้นมาทับที่หน้าอกคุณทีจนหายใจไม่ออกเลยค่ะ
เออเออเออ
คุณทีพยายามสวดมนต์ไล่นะแต่สวดเท่าไหร่ เขาก็ยังนั่งอยู่อย่างนั้นไม่ไปสักที
ครับ
จนเหมือนกับแบบเขาน่าจะมีการแบบอึกอักและเตียงอะมันเป็นเตียงเหล็กใช่ไหมพี่
อืม
มันน่าจะสั่นดัง
ครับ
ก็เลยมี brother อะ brother เขาเรียกว่า brother มาช่วยไว้แล้วก็เหมือนกับแบบพูดกับผู้หญิงคนนั้นอะบอกว่าอย่ามายุ่งกับคนที่นี่
บราเดอร์ อืม อ่า
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆหายไป
อืม
สรุปว่าคือที่เนี่ยค่ะเมื่อก่อนเคยเป็นโรงพยาบาลเก่าซึ่งหลายๆคนที่เป็นเด็กหอเขาก็จะรู้กันอยู่ว่าก็อาจจะเจอเรื่องราวแบบนี้ได้
อืม อืม ไม่ต้องไปหาที่มาที่ไป
ใช่
พอเป็นโรงพยาบาลเก่าเนี่ยมันก็ต้องมีแหละ
ใช่ค่ะ
เออนะครับด้วยการเอาโรงพยาบาลเก่ามาทำเป็นโรงเรียน โหยังกับหนังอ่ะ
อืม มันมีตามต่างจังหวัดมันก็มีเพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างเยอะ
เออ พื้นที่เยอะพื้นที่จำกัด
ใช่ค่ะ
เออนะครับก็ สร้างใหม่ก็ใช้งบประมาณเยอะ
ใช่ค่ะ
ตึกมันมีอยู่แล้วเนี่ยก็เอ้ยแค่เปลี่ยนแปลงซะหน่อย
ส่วนใหญ่
อดีตเคยเป็นโรงพยาบาลก็มาเป็นโรงเรียน
ส่วนใหญ่เขาจะใช้ตึกเก่าที่ไม่ต้องมีการ renovate เยอะมากอะมาทำเป็นหอพัก
อืม อืม อืม
อืมแล้วก็หลายๆคนอาจจะงงว่า brother คืออะไร brother คืออะไรในศาสนาคริสต์นะคะ
อืม อืม อืม
brother ก็จะคล้ายๆกับคุณพ่อหรือพระสงฆ์นั่นแหละแต่ยังไม่ใช่นะอันนี้บอกไว้ก่อน
อืม อืมเหมือนเป็น
อืม
คุณครูในโรงเรียนนะ
ก็อาจจะเป็นเหมือนเณรถ้าที่เทียบกับศาสนาพุทธก็
อ่า อ๋อ
อาจจะยังแบบอาจจะมีการเรียนแล้วก็ต้องดูว่าสักวันหนึ่งจะเป็นคุณพ่อที่จะต้องถือศีลตลอดชีวิตหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ยังไม่ถึงขั้นบวชเป็นพระ
ยังไม่ถึงค่ะ
อื
ใช่ใช่
มประมาณนั้นนะครับอ่ะนั่นคือเรื่องของ
อืม
โรงพยาบาลที่กลายเป็นโรงเรียน
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งมันก็มีหลายที่ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ โรงพยาบาลกลายเป็นโรงเรียนไม่แน่ใจว่ามีหลายที่หรือเปล่าแต่โรงพยาบาลที่กลายเป็นโรงแรม
เยอะ
มีหลายที่
อาจจะได้ยินส่วนใหญ่ที่โรงพยาบาลเป็นโรงเรียนส่วนใหญ่จะเป็น
อืม
พุทธนะอันนี้เป็นคริสต์ที่แรกที่หนูได้ยินเหมือนกันก็เลยขออนุญาต
อืม อืม
ไม่บอกจังหวัด
อืม
อืม
นะฮะอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องจากเมลทั้งสองเรื่องที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็ใช้เป็นวิธีการพิมพ์มาเป็นตัวหนังสือส่งมาเป็นเรื่องราวแบบนี้แล้วก็ส่งมาที่อีเมลของรายการที่ theghostradiotthailand@gmail.com นั่นเอง
ค่ะ
ขอบคุณทั้งสองเรื่องด้วย
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus